สวัสดีครับ ผมมานุนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ วันนี้นะครับมี 1 วิธีนะฮะในการเล่นเกม PlayStation นะ แล้วก็ประหยัดเงินนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ EA Access นะครับ ตรงนี้นะฮะ คือการเล่นเกมแบบ Netflix นะครับ เหมาโหลถูกกว่า จ่ายเงินปีละ 900 บาทนะครับ หรือว่าเดือนละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มีเกมให้เราเล่นเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุ้มหรือเปล่านะครับ น่าเป็นสมาชิกไหมนะ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าใครอยากจะลองด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มีเครื่อง PlayStation อยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะหาไม่เจอว่าตัวแอปนะฮะ ตัวแอปเนี่ยไปโหลดที่ไหนนะฮะ ไปตรงนี้นะครับ ไปที่ PlayStation Store นะครับ แล้วก็ไปที่ Apps นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ EA Access นะครับ กดโหลดเลยนะครับ โหลดปุ๊บเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แน่นอนนะครับว่าชื่อ EA Access นะครับ ก็ต้องเป็นเกมของ EA เท่านั้นนะครับ โอเค ก็อันนี้หน้าตานะครับ พอเราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะ ถ้าเป็นรายเดือนนะ จ่ายเป็นเดือนเดือนไปนะครับ ก็ 150 บาท ถ้าอยากจะเล่นแบบเหมาโหลนะครับ ก็ 900 บาท ลองมาดูว่าถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกนะครับ แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ในนี้นะฮะ เขาบอกว่ามีประโยชน์อยู่ 3 อย่างนะครับ อันที่ 1 ก็คือเข้าไปสู่ห้องสมุดเกมเยอะแยะมากมายนะครับของ EA เราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันที่2นะฮะ คือเราจะสามารถทดลองเกมใหม่ได้นะครับ เกมใหม่ของ EA บางเกมนะครับ ต้องนับว่าบางเกมนะ พอออกมาปุ๊บเนี่ย เขาจะอนุญาตให้คนที่เป็นสมาชิก EA Access นะครับ ได้ลองเล่นเป็นระยะเวลาหนึ่ง เช่น 10 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ก็แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราชอบใจนะครับ แล้วเราเล่นต่อนะ อยากจะซื้อเกมนี้ต่อนะครับ เพื่อไปเล่นเนี่ย progression นะครับ ความคืบหน้าทั้งหมดในเกม เลเวลต่างๆ เนี่ย ก็จะโอนต่อไปเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเขาจะให้เราดาวน์โหลดเกมเต็มมาเลยนะครับ แล้วก็ลองเล่นนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะ ถ้าเราชอบนะครับ เราก็สามารถซื้อนะครับ โดยที่จะไปที่ประโยชน์ที่ 3 นะครับ ก็คือว่าเราจะสามารถมีส่วนลดนะครับ 10% นะฮะ 10% ของเกม EA ต่างๆ ได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยยังรวมไปถึงพวก DLC นะครับ แล้วก็พวก in-game currency ด้วยนะครับ พวก ค่าเงินต่างๆในเกม โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูว่าเกมมีอะไรให้เล่นบ้างนะ นี่ มาที่ Play นะครับ ที่เห็นตัวนี้นะครับเป็นทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ดึงลงมานะฮะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งหมดแล้วนะครับของ EA Access บน PlayStation 4 ตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะถูกอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ แต่ต้องมี PlayStation Plus ด้วยนะพวกนี้นะ Battlefield 5 นะครับBattlefield 4 อันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นละ Apex Legends อันนี้ไม่นับนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เป็น Free to Play อยู่แล้วนะฮะ Need for Speed เกมรถแข่งอันนี้เล่นได้ตลอดอยู่แล้วเพลินๆนะครับ Plants vs Zombie จริงๆมีทุกภาคเลยนะครับ แต่ว่า ผมเคยเป็นสมาชิกนะครับ แล้วเข้ามาเล่นนะ ไม่มีคนเล่นเลย เสียใจมาก คืออยากเล่นเกมนี้สุดๆนะครับ ห้องร้าง ห้องร้างDragon Age Inquisition เกมนี้ดีนะครับ เล่นเพลินๆได้นะครับ เกม ต่อยตีนะครับ UFC นะครับ Battlefield มาหมดนะ เกมสายกีฬานะครับ Madden FIFA นะฮะ แล้วก็ Star Wars Star Wars เนี่ยมีทั้ง 2 ภาคเลยนะครับ มีภาคตัวนี้นะ ภาค 1 นะฮะ แล้วก็มี Battlefront 2 ก็มีนะครับ มี Titanfall ด้วยนะ Titanfall 2 มีเนื้อเรื่องนะครับ แค่เนื้อเรื่องเนี่ยก็สุดๆแล้วนะฮะ Mass Effect Andromeda อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ ด้วยราคานี้ใครจะปฏิเสธได้ <laughs> The Sims 4 นะครับ สามารถต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดนะฮะ เพื่อเอามาเล่นได้ด้วย Burnout Paradise Remaster นะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในเกมรถแข่งขวัญใจของหลายคนนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ เกมฟุตบอลนะครับ FIFA ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับที่เอามาลงก็คือPlants vs Zombie นะฮะ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ Anthem นะฮะ ถ้าดูตรงนี้เนี่ย นี่คือเกมทั้งหมดนะครับที่เราจะได้เล่นนะ คำถามที่น่าจะเกิดขึ้นกับทุกท่านทันที อยากจะให้ลองดู list เกมนี้นะครับ ก็คือว่าเกมเหล่านี้เนี่ยมีกี่เกมนะครับที่คุณเคยเล่นแล้วบ้างนะฮะ หรือคุณซื้ออยู่บน PC หรือซื้ออยู่บน PlayStation แล้วบ้างนะครับ ความคุ้มจะสัมพันธ์กับ การมีเกมเหล่านี้อยู่เยอะแค่ไหนนะฮะ โดยอย่างเช่นตัวผมเองนะครับ ผมซื้อเกม EA ไว้เยอะมาก ไม่เคยทำสำรวจเหมือนกัน แต่ว่าพอมาไล่ดูเนี่ยพบว่าตัวเองเนี่ยซื้อเกม EA ไว้เยอะมากๆนะครับ พออย่างนั้นปุ๊บอ่ะ การที่จะสมัครสมาชิกเนี่ยก็ไม่คุ้มเลยนะฮะ ไม่คุ้มเลย แต่ถ้าคุณเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ หรือว่าคุณไม่ค่อยได้ซื้อเกม EA เท่าไหร่นะ 900 บาทเนี่ย คุ้มเหรอ คุ้มแน่นอนนะครับ ต่อไปก็อย่างที่ว่าไปแล้วนะครับ เกมที่เราจะสามารถได้ลองเล่นนะครับ มีตอนนี้มี Need for Speed Heat นะครับ กับ FIFA 20 สังเกตไหมครับว่าเกมหนึ่งนะที่ยังไม่มานะฮะ ก็คือ Star Wars Jedi Fallen Order นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่มาก เกมนั้นเนี่ยถ้าเป็นบน PC นะครับ สามารถที่จะสมัครเป็น EA แบบขั้นแพงนะครับ EA Access ขั้นแพงแล้วก็สามารถเอามาเล่นได้ แต่ว่าบน PlayStation ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คิดดีๆนะครับ คือบริการนี้ไม่ได้เน้นพรีเมียมมากนะครับ ไม่ได้เน้นการมีเกมใหม่ๆ รายการ EA Access บน PlayStation เป็นรายการเน้นความประหยัดนะครับ เน้นความประหยัด แล้วก็แน่นอนกลับไปก็คือว่าได้ 10% นะครับ ของการลดทั้งเกมแล้วก็ DLC นะฮะ โดยที่นี่ ณ ปัจจุบันนะครับ จะมีระบบสมาชิก 2 แบบนะครับ ซ้ายมือก็คือเขาจะตัดเงินเราเป็นเดือนนะครับ เดือนละ 150 บาท แล้วก็แบบเป็นปีนะครับ 900 บาท ซึ่งราคาดีมากเลยนะ 1 ปีจ่าย 1 ครั้งนะฮะ นี่เขาก็บอกว่ามี 35 บวกเกมนะครับ แล้วก็ทดลองเล่นนะครับ แบบจำกัดเวลานะฮะ แล้วก็ 10% ลดราคา มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะ อยากจะถามทุกคนว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับผมเองตามประสบการณ์นะครับ จากที่ได้ลองมาทั้งบน PC นะครับ แล้วก็ทั้งบน PlayStation นะ บน PlayStation เนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วก็คือมาพบว่าตัวเองมีเกม EA อยู่แล้วเยอะมากนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าคุณไม่ค่อยมีเกม EA เท่าไหร่ ราคานี้น่าสนใจ เรื่องที่2นะ ที่ต้องระวังไว้นะครับ ก็คือ list ของเกมพวกนี้ มีเกมบางเกมที่มันไม่มีคนเล่นนะฮะ พวกเกม multiplayer ต่างๆ ไม่มีคนเล่นนะครับ เข้าไปห้องร้างนะ ซึ่งแบบนี้ก็ทำให้ต่อให้มี list ขึ้นมานะครับ เราเข้าไปเนี่ยเราเล่นไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะสมัคร EA นะครับ เพื่อที่จะได้เล่น multiplayer แบบสะใจ มีเกม list อย่างเช่นเนี่ยอยากเล่น Plants vs Zombie Garden Warfare 2 เนี่ย ไม่มีคนเล่นนะครับ มันจะคนเล่นน้อยมากเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง แต่ถ้าเรามองกลับด้านนะ สมมุติว่าเราสนใจเกมใน list นี้นะครับ แล้วเราไม่อยากจ่ายเงินก้อนใหญ่นะ เราจ่ายแค่ 150 บาทนะครับ เพื่อลองเข้าไปในทุกเกมเลยนะ เป็นเวลา 1 เดือนนะ ได้ test ดูนะครับว่าเกมพวกนี้เนี่ยมีคนเล่นหรือเปล่านะครับ กราฟิกเราชอบไหม คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อย รอเกมลดนะ รอเกมลดจาก PlayStation Store ปกติ แล้วค่อยซื้อแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน หรือลองดูว่าเกมที่อยากได้นะครับ ถ้าไปลดใน PlayStation Store แล้วเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเกมที่อยากได้เนี่ย ซึ่งมันอยู่ใน list EA Access อยู่แล้วเนี่ยนะ พอไปเทียบกับราคาใน PlayStation Store เนี่ย เกมนั้นน่ะราคามากกว่า 900 บาทนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยซื้อ EA Access ดีกว่า เป็นสมาชิก EA Access ดีกว่านะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะเล่นนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ก็แค่ดาวน์โหลดเข้ามา ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็เหมือนเราดาวน์โหลดเกมปกตินะครับ ไม่เคย แล้วก็เกมก็จะอัปเดตตัวเองเป็นปกตินะครับ ไม่เคยมีปัญหา ไม่มีลูกเล่นตุกติกจุกจิกอะไรกวนใจนะครับ ก็ เล่นได้สบายๆเลย สรุปนะครับ ถามว่า เป็นสมาชิกดีไหมนะครับ ก็ถ้าคนซื้อเครื่องมาใหม่ ไม่ค่อยได้เล่นเกม EA หรือไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะ ผมมองว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ในการที่จะเล่นเกม PlayStation แบบประหยัดมากๆนะฮะ จ่ายเงิน 900 บาท ได้เกม 35 เกมทันทีนะครับ เข้าไปเล่นได้อย่างจุใจ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายเดือนมากเนาะ ถ้าเราบวกราคา EA Access นะครับ เป็นสมาชิก เดือนละ 900 บาทนะครับ เข้ากับการที่เป็นสมาชิก PlayStation Plus ในการเล่นออนไลน์เอาแบบเหมารายปีเหมือนกันนะ 1,190 บาท หรือว่าเอา let's say ว่า 1,200 บาทนะฮะ รวมกันเนี่ยก็เป็นเงิน 2,100 บาทนะครับ 2,100 บาทเนี่ย ถ้าเอา 12 หารนะครับ ตกแค่เดือนละ 175 บาทเท่านั้นเอง เราจะสามารถมีเกม PlayStation เล่นนะครับ 35 เกมบวกนะ กับเกมที่เขาแจกใน PlayStation Plus อีก 2 เกมนะครับ ทุกเดือนก็ไปอีก 24 เกมนะครับ ก็ 24 บวก 35 เท่ากับ 59 เกมนะครับ 1 เดือนเนี่ย เราจะมีเกมเล่นถึง 5 เกมเลยนะ ถ้าเราไม่เกี่ยงว่าคือเกมอะไรนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นความประหยัดขั้นสุดนะ ขั้นสุดเหมือนกัน หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ซื้อเครื่อง PlayStation 4 มาใหม่นะฮะ หรือว่าพยายามหาวิธีในการเล่นเกมให้ประหยัดนะครับ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเข้มข้นแบบนี้นะฮะ ถ้าอยากติดตามแมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจ Facebook นะครับแมนูนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีเนโกะคุมะช่วยเขียนคอนเทนต์ด้วยนะฮะ ก็จะอัปเดตเป็นประจำนะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจบครับ ผมมาโนนิลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ